บัดนี้วันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ สามสิบห้า ข้าพเจ้านาย Nattawat มณีรัตน์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิทะละมาโนธานิ ปาละมีหิจะทิสติ ยาวะจีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ ระตะนัตตะยังธัมมังจะลามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุตอัตตาคันชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมกตัง สักเคกาเมจะรูเปกิริสิกะรัตเตตินตะลิเขวิมาเนติเประเทจะกาเมตะลุวนะคหาเนเคหะวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชาลัทะ ละวิสเมยัคขะคันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยัมพัทันตาธัมมัสสวนกาโลวยัมพัทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมพัทันตา บท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังธัมพุทโธเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนะ ปะนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุรีระสิทธิติเอตังนะเมติระตนังรัตนัตตยะวะหังสัมมาสโมสลิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโนโยคะวะตัปปะวัตตังอัสสุมิตะยัมหิปิตะเทวะ ยะถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกะทาติจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติพุทธสัทธังวินโยหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกจิหิจิกะทัจจุปะลัพพะนียัง เกสันจิสุทุวิทิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิ สุตัมปิสมุตปัสสตังมนัสสิ สุทธปสาทฐานังปุญญธิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังปภิปูชะเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยาอุ ยุปนิสยทังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปะเนหิจะปิสารนังคะมะนียะเววะ ตัสมาหิตังติละติตานังสารนังคะตัมหะ รัตติงทิวังคะนะเนสุนะมัสสมานาภูเชมะจาปิสตะสัง สุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเว มุ เตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิ ปมานะภูโตโลกุตลาพิสมะโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยจะ ยายะ อายัมปิโหตุปัตถุตะเยปะลิจิโตสุปสาทกาโล นะมะกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมาลาปะกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวะลันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทัจจะวินายะจัตกันจะตันเจชสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจะวินาสเมนตุ ธัมโมชโยชุ ชะทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุตัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิจยานิโกธัมมะทะรัสสะสาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวลันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ตัทธัมมะเสนาสุขตานุโยนุโคโยโลกัสสะปาปุ ปาปูปะกิเลสเชตาโสสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังนิธิตังกะโรติสังฆังวลันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะลี ละทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมกุตตะ มะธัมมัสสะสวากขาตันเตสะสันเสวะเตนิกนิทะนะโมมหาสังคันสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสะ รัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตตะยัสสะปิ นะโมกาลปะมาภาเวนะวิคันชันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะ วิธิมหิโหโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจวัตเตหิภิกขุสเตหิสัมเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิวิติตาโหติ ภควันตังทิส ทัสนายะภิกขุสังกัญจะอัตโกจตุนังตุทาวาสกายกานังทาวะทาวานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโหภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสันเตนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอนันเตหิทัสสหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิวิติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาสกวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาปะเสยามาติอัตโกตาเปวตาเสยมาตาปิ นามะภลวาปริปุริโสสัมมัตถิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเอเวสุอัตตะลาละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อัตถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตคุง อัฏฐสุเอกมันตังทิตา โขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอาภาสิมหาสมโยปวัตนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมายังทักขิตาเยวะอปลาทิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิอัตตะภิกโวสัมมาสหังสุจิตังอัตโนหุทุมะกังสุตาสารทีวะเนตานิคะเนเทตวะอินทิยานิลักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาสัพคโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจะลันติสุทาวิมะลาจักขุมา จักขุมาตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโกอปราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิงทหายะมานุสังเตหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอัตโกภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะสันภิกเวทัสสะสุโลกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิ เตปิ เยปิเตภิกเวอาเหสุงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงอเสยะสาปิไมหังเอตละหิเกเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตะ มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติ เสยะถาปิไมหังเอตละหิอาจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามามิกิเตจิตยิสามิเทภิกเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกเวเทวกายานังนามามิตังสุตตะสาธุกัง มะนะมะนะสิกะโลทะปาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัญจันโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตากิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาโพทุสิหาวะ รัตตินาโลมะหังสาภิสัมพุทโนโอทาตมะนะสาสุทธาภิปสันนมะนาวิลาปิญโยปัญจสเตวัตวาวะเนกาปิละวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตวะเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาตนังเตตัมปาตุละหุญาณังอามุรุตตะ สานะทัสนังเอเปเกตะสะตะ มัตตกุงสหัสสังอัฏฐอัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสานะปัสสสุงอเปเกนันตะมัตตกุงสิสาสปาพุดาหงสัต ตายจัสสพังอภิอภิญญายะอาวากิตนาจักขุมาตโตอมันตยิสตาสาวเกสัตเนระเตเพวกายะอภิกันตาเตวิชานาตาภิกโว เยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปุตปโสสัตตะ สหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลาวัฏวะอิทิมันโตชุติมโตนามันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกโมภิกนังสมิติวนังชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกโมภิกนังสมิติวนัง สาตาคีลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกโมภิกนังสมิติวนังจินเจเตโสระสัสหัสสายขานานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกโมภิกนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนัมโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกโมภิกนังสมิติวนัง กุมพิโลราชคาหิโกเปปุรัสนิเวสนังพิญโยนังสตะ สหัสสังวัคขานังอัปปะยิรูปัสสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปาคัสสมิติวนังปุริมัจจติสังราชาสัตตะระโสปสาสติกันทัพพานังอธิปติมาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะปะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกโมภิกนังสมิติวนัง ทักขินายจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติคุมพันธานังอธิปติมาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปรา อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชูปิโมทมานาภิกมุภิกรังสมิติวนัง อาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหสัญชกากัมพะรัสสะตะลาอาคูวายาคาสหรยาติพิยามุนามทะตะรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติวนัง เยตาคะราเชสหละสหสาระหะรันติ ทิปาทิชาปกิวิสุทธจักขูเปหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะสะราชานะมาสิสุปันนโตเคมามะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ทิตาวชิรหัตเถนะสุมะสมุทังอสุราสิตาภาสโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตจะสสิโนกาลกัญจามาพิสมาอสุราสานะเวคสา เวปจิติสุติติจะบะหาลาโตมนะมุจิสาตาไตจะปริปุทานังสพเพเวโรจะมามะกาสันนายหิตวาพลิงเสนังปาหุพัทธปปากมุง สามโยธานิพัตตันเตภิกุนังสวิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถากมุงวรุณาวารุณาเทวเทวาโสโม จะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทถากายาสเปนานัตตวันนิโนทิมโตชุติมโตนัมโตยัสสจิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังเวทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูโปรคิตาสุริยมสูปนิสาเทวาสุริยมาคูโปรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาละ วลาหกาวะสูนางวาสโวเสโทสักโกปาคาโปรินทโทสะเสเตทตากายาสเพนานาตวันนิโนทิมโตทุติมโตวนามโตยัสจิโนโมทัมนาภิกมงภิกนังสมิติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชะละมะขิสิขาริวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิสาสิโน วะรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยะลุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสุสิโน ทาเสเตทตากายาสเปนานาตวันนิโนทิมโตชุติมโตวนาโตยัสจิโนโมทัมนาภิกมงภิกนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาสุทธาปทุสิกาอาคูอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเตทตากายาสัพเพนานัตตวันนิโนทิมันโตทุติมันโตวนาโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง สุกากลุมหาอารุณาอาคูเวคะนัสสาสหยโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักนาสธามัตตาหาลักขชามิสกาจะยัสสิโนทะนายังอาคาปจุโนโยทิสาอาภิวัสติทาเสเตทัตตากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตทุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังเคมิยาดุสิตายามาอัตกาจะอายัสสิโนตัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาสเตเตทัตตากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขุนังสมิติวนัง สันเทเตเทวานิกายาสเปนานัตตวันนิโนนาวันวะเยนะอาทายจุงเยจันเยสทิสาสหสะปะวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะมะนาสวังทักเข เขโมขะตะลังนาคังจันทวะอสิตาสิตัง สุพมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลตินโสจะโสปาคัสสมิติงวนังสหัสสะพมมะโลกานังมหาพมมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโน ทะเสถะอิสราอาคูปัญเจกวัสติวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพปภิกันเตสินเทเทเวสปมะเกมาลเสนาภิกามิ ปัสสะกันหัสสะวันทิยังเอทะกันหัตถะพันทัตถะลาเคนะปันทมัตุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติทัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานิโนปานินา ปะละมาหัจจะสลังกัตวานะเวระวังอัยถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตวิสวิชุตโก ตถาโสปัจจุทาวติสุสังกุตโรอาสยังวะเสสัญจะสัปปังสปิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัทเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอัตปะมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสัตนังวีตะลาเพหิปกามงเนสังเนโรมปิชิชยุงสัพเพ วิชิตะสังขามาพยาติตายัสสสิโนโสทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตาในจะเสวนาภูชาจะภูชนียานังเอตมังคลมุตตังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะอัตกตะปุจจตาอันตมัสสัมมะสัมมาปณิธิ จะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจะ สันใจจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะ ยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังฆโหอนานุ อนาคุลา จะกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทาในจะธรรมจริยาจะยาตกาในจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อาลติวิลติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโนมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคาละโบจะนิวาโตจะสันตุจิทีจะกะตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวะนังเอตมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตา สมะนาในจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัญชา เอตมังคลมุตตมังตะโปจะธัมมจริยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิติตังยัสสะนะกัมปติโลอะโลกังวิวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัจจวานะสัพพันสัพพัทธมะปะราชิตา สัมพัทธโสทิงคันชันติเตตันเตสังมังคละมุตตะมันติ บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอธิตถาคะนิเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวีวิละวิลาคังอมะตังปณีตัง ยะทัสชคาสักจมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิจิตยิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเศโธปริวัตนะยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุ เยปุกลาอัฏฐสตังปัสสะปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิ มหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตายุตตามะนะสาธัมทัตเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนามหิ เตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะรัฏฐามุนามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวันนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสสมิงเตขีนะปีชาอวิรุณหิฉันทานินิพพันติทีลายะถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตตลา ปะชาอัตตทันตัสสะโปตัสโปสรัสสะ นิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพจะ ทันนโพนะมาโลสหะปมมุนาชิตังปะอปะชิตังกะยิลาตถารูปัสสะขันตุโน บทสวดเกตปุตตะสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชาลตามัสปัสสตาอหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเมตุมเหมาอนุสเวนะมาปะลัมมะปะลายะมากิติกิลายะมาปิตะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเขตุมา นะยะคะเหมะเหนะมาอากา ละปะลิวิตะเกนะมาทินทินิชานักขันติยามาภัพพะ รูปทาตายะมาสมะโน โนคะลุยะธาตุมเมเหอัตตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมาอะกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคะละหิตาอิเมธัมมาสมัตตาปมาหินนาอะหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อาถาตุมเมเหปชาเหยยาทะอิยะถาตุมเมตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวัชชาอิเม อิเมธัมมาวินยูปสันธา อิเมธัมมาสมัตตาสมาหินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปนียติชีวิตมัปปะมายุงชะลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพะยังพะละมะละเนเปขะมาโนปุญญานิ กะยิลาทะสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปะมายัง ชะลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพะยังมะละเน เปขะมาโนโลกะมิสังชนะปะชะเหสันติเปโขโยทะกาเยนะสยังสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตัง ตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรัคคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคัญชติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะถา ปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิมพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทสวดอปันนกะชาดกอปันนกะอปันนกัมฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวนานิจะ อารามะลุขะเจยานิมนุสสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมหะสัมภทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัสสะ ธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังสุขะ สมุปปานปาทังทุกขัสสะจะอติกะมังอริยจะอัฏฐ ถังคิกังทุขูปะสมาสมะคามินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัมภทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตนคาถาอติตังนานวาคะเมยะนัมปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะนิหีนันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังอันยังไม่ถึง ปัญจุปันในจะโยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิวิธามะนูนุพะลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญในเนืองๆนั้นเนืองๆให้ปลุกปลงเถิดอันเชวะกินจะมาตัปปังโกคันชัญญามะละนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะสันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้คนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัญจ เวกขณปาฐะแปล ชะลาธัมโมมหิชะลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิมะยาทิง มอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมะระนังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมา นาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจที่ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปริ ปฏิสารนะสะละโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย อย่างกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวกิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจานิทุกขาพยปตาจานิพยาโลกปตาจานิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติทิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพตาภาวนาภิรตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนะยังพลังตานะจัตเสเจนะละขังพลมิสัพโส บทสวดเทวตาปฏิธนคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูทิตาโสติงกโลนไตทะวิหารมัทเลเทราจามัชฌานวกาจาภิกโวสาลามิกาทานะปฏิตูปัสกากามาจาเทสาสินิคมาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสสทะชาตาอัฏฐโวปยปาติกานิจจานิกังธรรมวลังปฏิญจะเตปัมเปปิทุกขสะกโลนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะบุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต บทสวดสัพพปฏิธนคถาแปล ปุญญสิทานิกตัสสะอายานัจจยานิกาตานิเมตันสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิจา เมจับยะทิฏฐาวาอัญเยมัทธะตะเวลิโนตตาตินทันติโลกัตตมิง เตภุมมาจตุโยทินิกาปัจเจกะจาตุโวกาลาสังสะลันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุ เตสยังเยจิมังนัปปะปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะ เหตุนาสเพสตาสตาโหตุอเวลาสุขชีวิโนเหมปะทันจะปะโปนตุเตสสาสัน ทิ ชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักที่ผู้มีคุณ มีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบและให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงตามมาเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์ทั้งหลายจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งข้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัด สร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอความ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาของขอปลอดจากภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสมบัติ สารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภละเถิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวเจ้าเศรษฐีทุกท่าน